กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ วันนี้ผมจะ มาพาทุกคนเล่นรูบิกที่มีชื่อว่า Corner Mastermorphix นะครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ จะมีสีทั้งหมด 4 สี สีหน้านะครับ มีสีเหลือง สีน้ำเงินนะสีแดงแล้วก็สีเขียว นะครับ เดี๋ยว เราจะมาเริ่มเล่นเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนอื่นขอไปสลับก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ Corner Mastermorphix ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำ Corner ก่อนทำมุมก่อนนะครับ ผมขอใช้มุมสีเหลืองแล้วกันนะครับ ผมจะใช้มุมสีเหลืองทำเดี๋ยวเราก็ก่อนอื่นขั้นตอนแรกก็หมุน หาเหลือง ก่อน นะครับ ตรงนี้เขาเรียกมุมนะครับ แล้วเราก็ หมุนมี2อันละ อันนี้ตรงนี้เป็นสีเหลืองไหมเอ่ยไม่ใช่ ตรงนี้ใช่ ถ้าใช่ในกรณีนี้ก็ แสดงว่าเราทำ ขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ มันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามาหมุนตัวนี้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะครับ เพราะอะไร เพราะข้างบนตรงนี้เขียวตรงนี้แดงนะครับ ไม่เหมือนกัน ถ้าเจอกรณีนี้ก็ง่ายๆครับ เอามันขึ้นบนอย่างนี้นะ หมุนขึ้น ขวาขึ้น หมุนซ้ายขึ้น มันจะขึ้นมาอยู่ด้วยกันแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ข้างบนหมุนหา เรียบร้อยครับ เราจะได้ corner นะครับ ได้มุมแล้ว ต่อไปเราจะมาทำขอบนะครับทำขอบทำยังไง ก็ให้เราเอา3มุมเหลืองเนี่ยไว้ล่างครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้หมุนหา หาเหลือง เห็นเหลืองไหมครับ เหลืองนี่นะ มีเหลือง1อัน 2อัน ทีนี้เราก็มาดูว่า ตรงนี้ เหลืองกับเขียวนะครับ เราต้องตั้งสีเขียวเนี่ยให้ตรงกับมุม มีมุมด้านขวากับมุมด้านซ้าย ถ้าเรามาด้านนี้มันไม่เป็นอันเดียวกัน เราก็ต้องเอามาด้านนี้ นะครับ แล้วก็ง่ายๆครับ เมื่ออยู่ด้านซ้ายให้หมุนขวาครับ ขวาขึ้นนะครับ เอาตัวนี้มาแทน บนขวาแล้วก็ขวาลง เราจะได้1อัน ต่อไปเราก็หาอีก ตรงนี้เป็นเหลืองกับน้ำเงินนะครับ แล้วก็เอามุมน้ำเงินหันเข้าหาเราอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาน้ำเงิน ตัวนี้เหลืองน้ำเงินมาไว้ตรงมุม มันอยู่มุมขวาให้หมุนซ้ายขึ้นครับ ซ้ายขึ้น นะครับ แล้วก็ บนไปทางซ้ายครับ แล้วก็ ซ้ายลง เราจะได้2อันแล้วครับ โอเคนะไม่ยากนะช้าๆแล้วนะ ทีนี้อันที่3ครับ เหลืองอยู่กับแดงเราก็หันหน้าแดงเข้าหาเรา แล้วเราก็เอาตรงนี้ครับขอบสีแดงเหลืองมาไว้ตรงด้าน ซ้าย เมื่ออยู่ด้านซ้ายให้หมุนขวาขึ้น แล้วซ้ายก็มา ปึ๊บแล้วก็หมุนลง เราจะได้ ฐานแล้วครับบางกรณีตรงนี้เหลือง ไม่เต็มนะครับไม่เป็นไรนะ center เดี๋ยวเรามาดู เมื่อเราเสร็จแล้วเราจะมาทำขอบนะครับทำขอบตรงนี้ น้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียวตั้งให้มันตรงกันอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ใช่ครับเห็นไหมตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เราก็เอาไปไว้ตรงข้ามเราอย่างนี้ก็หมุนเหมือนกับ พีระมิดธรรมดานะครับขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น แล้วก็เหลืองจะขึ้นมาครับแล้วเราก็เอาขอบน้ำเงินมาให้ตรงกันกับมุม อย่างนี้ครับทำเหมือนเดิมครับ มันอยู่ด้านขวาซ้ายขึ้น แล้วก็บนไปทางซ้ายครับแล้วก็ซ้ายลง ในกรณีนี้มันเสร็จเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูอีกกรณีที่มันไม่เสร็จ นะครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่เสร็จนะครับก็จะเป็นนี่ข้างล่าง เหลือง เสร็จนะครับทั้งมุมทั้งขอบแต่ตรงนี้ไม่ใช่ center ไม่ใช่ไม่เป็นไรช่างมันเราก็จะมาดูว่า3ตัวนี้มันต้องมี1อันที่ถูกเดี๋ยวดูก่อนอันไหนถูกถูกก็คือ หันหาครับหมุนหาตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่าตรงเขียวฟ้าไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ ถูกครับเห็นนะ มีหนึ่งอันก็ หันไปตรงข้ามกับเราเอาตัวนี้มาหาแล้วก็วิธีหมุนเนี่ยจับอย่างนี้ฮะขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้นเหลืองจะขึ้นมา ก็ให้หลบเหลือง ขอบน้ำเงินมาหากัน แล้วก็หมุนซ้ายขึ้น หมุนไปหากัน แล้วก็หมุนลง โอเคนะครับ เราก็จะ ได้แล้ว ก็จะเหลือแต่ center ทีนี้การทำ center ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับใช้สูตรปลาของ3x3นะครับจะเป็นการเปลี่ยน center นะครับก็ทำรอบแรกจะมีเสร็จหนึ่งหน้านะครับเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะ เอาเหลืองไว้ล่างนะครับขึ้น บน ซ้ายลง บน ซ้าย ขึ้น บนซ้ายลง แล้วก็ บนซ้าย มาดูซิเสร็จไหมหน้าเหลืองเสร็จ ทำอีกรอบครับหน้าเหลืองเสร็จแล้วขึ้น บนซ้าย ลงบนซ้าย ขึ้นบนซ้าย ลง เดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับหน้าน้ำเงินเสร็จ แต่เหลืองหายไปแล้วไม่เป็นไรเพราะทีนี้ทำเหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนงี้ครับมันจะเปลี่ยนแดงขึ้นมาข้างบนเขียวมานี่เหลืองลงนี่ เอาหน้าที่เสร็จไว้ทางซ้าย หน้าที่เสร็จไว้ทางซ้ายนะครับหมุนเหมือนเดิมครับ ขึ้น บนซ้าย ลง บนซ้าย ขึ้น บนซ้าย ลง บนซ้ายเสร็จครับ ก็จะประมาณนี้สูตรก็จะมีอยู่แค่2สูตร ที่ใช้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นนะครับเป็นการ สลับ2ชิ้นนี้ เดี๋ยวนะลองทำให้ดูสูตรแรกขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้นแล้วก็ หลบเหลือง จะเป็นการสลับ นะครับ จะเป็นการสลับ เดี๋ยวนะจะมี1อันที่เสร็จเดี๋ยวดูก่อนชุบ นี่อันนี้เสร็จ เอาไปตรงข้ามอันนี้สูตรแรกเป็นการสลับ2ชิ้นเนี้ยเอาชิ้นเนี้ยสลับให้มันถูกชิ้นนี้ก็สลับให้ถูกนี่ อันนี้มันถูกที่นะมันเป็นแดงเขียวแต่นี่เขียวแดงอันนี้น้ำเงินแดงอันนี้ก็แดงน้ำเงินก็ง่ายๆ ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้นแล้วเราก็หลบเหลือง แล้วก็ ซ้ายขึ้นแล้วก็เหลืองมา อันนี้สูตรที่1นะครับ อีกสูตรหนึ่งจะเป็นสูตรปลานะครับสูตรปลา จะเป็นการเปลี่ยน center นะครับ เปลี่ยน center ตรงนี้ นะครับเหลืองเสร็จช่างมันครับสูตรปลาก็คือขึ้น บนซ้าย ลงบนซ้าย ขึ้น บนซ้ายแล้วก็ลง นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าอันไหนเสร็จ เห็นไหมเสร็จหนึ่งอันคือสีเขียว ถ้ามันไม่เสร็จก็ทำเหมือนเดิมครับแต่ว่าถ้าเสร็จแล้ว สีเหลืองหายไม่เป็นไรเราสีที่เสร็จไว้ด้าน ซ้ายนะครับแล้วก็หมุนเหมือนเดิมขึ้น บนซ้าย ลงบนซ้าย ขึ้น บนซ้าย ลงแล้วก็บนซ้ายเสร็จ ก็จะประมาณนี้ครับ Corner Mastermorphix สินะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นรูบิกอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วพบกันใหม่กับรูบิกอะไรนั้น อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือน สำหรับ Corner Mastermorphix ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย